ป้อมไว้ไหนตรงนี้นะ
สร้างเลยสร้างเลยสร้างเลยสร้างแคมป์
เออทำเลยทำเลย
ดูหลังนะ
โคบนบ้านหน่อยโคบนบ้านหน่อยจากใครใส่ไหนอ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วกำแพงเปิดแล้ว
ยัดเข้าเลยยัดเข้าเลยยัดเข้าเลยแดน เอาเร็วเร็ว
เนี่ยชั้นของแล้ว
อ่ะ ไม้หกร้อยอ่ะ เยอะแล้ว ผมกดป้อมปืนแล้วนะ
ผมว่ากด
ผมยังไม่กดผมยังไม่กด
เอามาไปยัง
เอาจากนั้นผมตีเอานั่น
อ่ะ
ยิงก่อนเลยยิงก่อน
มันขึ้นชั้นบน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 ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
กดแล้วไหนใช่ไหม
ตาย
สวย
แล้วผมดูหลังให้ เผื่อมีพวกลง
เฮ้ยเซิร์ฟปิง
ยิงเข้าไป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 
แดนยัดเลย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 ผมเต็มผมเต็ม เห็นหน้ายืนเก็บของด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งยืนเก็บของเฉยเลย
ตาย
ประตูประตูประตู เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย ยิงหน่อยยิงหน่อย
โดน มายืนซ้อนด้านขวาหน่อยด้านขวาไม่มีใครยืนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อัดไปเดี๋ยวผม
เอาวิวมาเอาวิวมา
เดี๋ยวผมโคบหลังให้ มันมีบ้านคนอยู่ตรงนี้ โล่ง
ผมเปิดป้อมปืนไปก่อนนะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ลองมาหลอยหน้าด้านข้างอ่ะ
แดนพอพอแดนแดนพอพอ
ผมซ้ายผมซ้าย
เอาไปไรตายอ่ะ ไทยลองป้าปืนนะ ด้านบน ตาย
สวย
แล้วผมดูฝั่งนี้ดีกว่ามีบ้าน
แดนอ่านเลยเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยบิวอ่ะบิวอ่ะเอาลองวางหน่อยดิลองวางหน่อยลองวางหน่อย
ลองวิวหน่อยลองวางวิวหน่อย เดี๋ยวผมโคมให้เดี๋ยวผมโคมให้ไทยไทยยิงไทยยิงไทยยิงไป
มีบิวพี่ตัดไม้เอาบิวหน่อยพี่ตัดไม้หน่อยพี่ตัดไม้หน่อย
มีห่าเฮ้ยไม้แถวนี้ไม่มีเฮ้ยมีอยู่
ได้บิวยัง
รอพี่ครับบิวอยู่รอรอพี่หาไม้อยู่
ตายตายตาย
สวย ผมเกียงในผมเกียงในผมเกียงใน
เตียงชั้นบนนะเตียงชั้นบนนะ
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเข้าไปกับไทยหน่อยเข้าไปกับไทยหน่อย
ขวาเคลียร์
เข้าอยู่เข้าอยู่
โอ้ยมันมี rocket แล้วเอ้ยไม่มีนี่หว่า ไม่เจอบิวไม่เจอบิวไม่เจอบิว
ไอ้ยาค้างอะไรเนี่ย
สวย เฮ้ยวางบิวดิลองวางบิวเอ้ยนี่เจอบิวแล้วมั้งเจอบิวแล้วเจอบิวลองวางบิวลอง
โอเคโอเควาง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 
ครับยัง
ไอพี
ยัง
มีไม้ปะ
มีมีนี่นี่ไม้หกร้อยไม้หกร้อยเก็บเก็บเก็บ
โต๊ะสามครับตรงโต๊ะสามครับตรงโต๊ะสาม
ไม่พอไม่พอไม่พอหาหาไม้อีก
เดี๋ยวผมรูดเหรอ
ไทยผมยิงขึ้นด้านบนเลยนะ
เอาเลยเลย ตายตาย
สวยสวยสวย มันมันจะลงมันจะเปิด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 
ไม้อยู่ไหนอีกวะ
คนมามีคนมาข้างหลัง
ตายเหรอ
ตรงพี่ยิงตรงพี่ยิง
ไม่รู้ไม่ไม่ไม่ใช่ป้อมปืนยิงป้อมปืน
โอเคโอเคโอเค
ตรงพี่ยิงอ่ะตรงพี่ยิงแต่แถวเนี้ย
ไม่มีบิวไม่มีบิววางเลยวาง
ไม่มีไม้ไม่มีไม้ไม่มีไม้
วาง ไอพี
ไอพีได้ไม้ยังสี่ร้อยเอาสี่ร้อยเอาสี่ร้อย
โอ้โห เฮ้ยไทย
ไปตัดเองก็ได้
ผมวิ่งอ้อมบ้านก่อนมันมีห้องไม้อยู่ ไทยผมได้มา กูเคยเข้าบ้านมึงไอ้สัส ครับอยู่แปดวิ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 
ไม้มาเอาไม้มาเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเองโอเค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 
บ้าน YouTube เหรอ เอาไป
โอ้ยผมโดนจะตาย
ข้างบนข้างบนข้างบน
ตายปะ
ตอนนี้รอบนอกระยะไกลมีตัวเสือกเพียบเลยมีชุดบ้างสี
โอเค
อุ้ยวิ่งวิ่งมาสองสามตัวเลย
ฝั่งไหน
รถ
ตายตาย
สวยสวยสวย
เร็ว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 
วางบิวยังวางบิวยัง
แล้วขอไม้หน่อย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 
เอาไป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 เอ้ยเอาไปเอาไปบิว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  เฮ้ยเฮียอยู่มันไม่ติดวะ ไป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 
ตายหนึ่ง
สวย
วางเบลแล้วนะวางเบลแล้วนะ
ด้าน รอด้านบนนะเออเฮ้ยด้านบนเกิดด้านบนเกิดด้านบนเกิด
โอเคโอเค ขอมาขอมา
รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่
พี่โดนธนู
ภูระวังนะตัวเปล่านะ มันมีเตียงมันนะ ผมไม่ได้เข้าไปนะ
โอเคเดี๋ยวพัก
ตาย
ไอ้เหี้ยขางเหี้ยอะไรอยู่เยอะเนี่ย พี่เข้าได้เปล่า
เหี้ยยังแหลกเลยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
ไม่เหล็ก
เออยังเข้าไม่ได้เลย
ตาย
ไม่เหล็กไหมไม่เหล็กไหม
กำลังเข้าอยู่
กำลังเข้าเหี้ยอะไรมึงต่อคิวไม่ใช่เหรอ
ตายไอ้เชี่ยโคตรเยอะเลย
มาเล่นหน้าบ้านมาเล่นหน้าบ้านมาเล่นหน้าบ้านเล่นฝั่งเราเล่นฝั่งเราเล่น
มาเล่นแถวบ้านมันมาเล่นแถวบ้านมัน
ผมผมอยู่หน้าบ้านผมอยู่หน้าบ้าน
ผมผมไล่ตีเตียงนะผมไล่ตีเตียงนะ
โอเคโอเค
ไป
ประตูมันอยู่ไหนวะประตูมันอยู่ไหนวะ
เอ็ม เอ็ม เอฟ แกมา เอ็ม เอ็ม เอฟ
เออเอ็มเอจะมา
พี่โดน
แล้ว
ตายป่ะพี่
พี่ยังไม่ตายพี่ยังไม่ตาย
ผมเล่นอยู่หน้าบ้านอ่ะให้ผมวิ่งไปช่วยวะ
ไล่ตีเตียง
ผมกดบิวแล้วมามามา
ผมบล็อกประตูหน้าบ้านผมบล็อกประตูหน้าบ้าน
พี่พี่วิ่งมาเลยพี่วิ่งมาเลย
ประตูหน้าบ้านยังไม่ปิดนะมาปิดหน่อย
ระวังระวังป้อมปืนนะ
ตายไอ้เชี่ยปิดเลย
สวยสวยสวย
แม่งเลยอดบวกเลย
ผมบล็อกอีก
ใครโดนใครโดนใครโดน
เฮ้ยพี่ตาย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 
ใครไปช่วยพี่เกมเลย
ผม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 
ไม่ต้องไม่ต้องเราเราเล่นในบ้านเดียวเล่นในบ้านเดียวเราได้บ้านแล้วว่า
พี่เกมห่วงบวก
พี่โหพี่ถอยไม่ได้แม่งทั้งดักหน้าดักหลัง
ตายตายหมดตาย
มาได้ปืนแล้วเหรอ
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
สวยเคลียร์เตียงได้ปะ
ว้าว thank you man
ขึ้นไป ขึ้นไปชั้นบนเคลียร์เตียงหน่อยเดี๋ยวเคลียร์
ไล่ตีเตียงอยู่ไล่ตีเตียงอยู่ไล่ตีเตียงอยู่
อยู่หน้าบ้านโอเค ผมเหลือ rocket อยู่นะสี่ลูกถ้าอยากได้ หลังหิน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 ขอตัวนี้ก่อนตัวที่ยิงพี่เกมอะ
ไปเล่นข้างในได้ปะ
ไอ้เชี่ยเตียงเยอะจังนะ
ไปแล้ว โน่เหรอ
เตียงใหญ่ไง
เนี่ยข้างล่างมีเตียงมาตีหน่อย
ผมตีข้างบนอยู่เตียงใหญ่
ใช่ครับประตูได้ปะ
มาคาบให้หน่อยผมตีเตียงอยู่ตีเตียงก่อนตีเตียงก่อนเออปิดบ้าน
ปิดบ้านก่อนได้ป่ะปิดบ้านก่อนได้ป่ะ ตีเตียงก่อนตีเตียงก่อน
ปิดบ้าน เชี่ยผมต้องไปคุมด้านนอกอะไทยยังไม่ได้ปิดประตูอะ ผมที่ยินเป็นฝั่งนี้มีคนเลย ตาย โหเชี่ยแหลกจังวะ
ของตีผมหมดว่ะ
นี่ไทยยูอีแฮกเกอร์เฉยเลย
ไอ้ what the fuck อี เอส ซี
ไอ้เหี้ยแม่งร้องยับเลย
อัดคลิปไว้ปะ
อัดดิ
เอ้ย
ตัวที่มันยิงพี่ตายยัง
เฮ้ยอ๋อไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ พี่เกมเข้าไปเอาปืนในบ้านเข้าไปเอาปืนในบ้าน
ปืนเยอะปืนเยอะ โคตรเยอะดูจากการพิมพ์แล้วพวกแม่งอยู่โคตรเยอะ
เอาบ้านไหนวะกูอยากได้กระจกว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นมีอยู่ชั้นล่างอ่ะไอ้หน้าต่างอ่ะ
อ่าผมผมเก็บมาแล้วผมเก็บมาแล้วกระจกเนี่ยกระจกเนี่ยผมเก็บมาแล้ว
เข้าเข้านะบ้านเดี๋ยวผมกดบิววางเตียงข้างใน
อ่าเข้าไปกดเร็วเข้าไปกดเร็ววางเตียงให้ผมด้วย
ครับครับครับไปนี่หน่อยครับประตูหน่อย จิงโน่เดี๋ยวไปย้ายป้อมปืนมานะ
ได้ ไปเลยไหมหรือตีเตียงก่อน
ไอ้แจ๊สใส่ก่อน มันบล็อกบ้านเดี๋ยวผมบล็อกบ้าน ใช่ ก็อ่ะ
ไม่เห็นเศร้าเลยแต่
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
ที่อยู่เนี่ย
กระจอกจัดด้ากระจอกจัดด้า
อ๋อ เมื่อวานเอาตู้บิวมาตั้งบ้านเราไปเนี่ยบ้าน
เอ็ดเก
พวกมึงกระจอกไงหาของไม่ได้ไงกระจอกไอ้เหี้ย
ใครยังไม่กดป้อม
ป้อมไม่กี่ป้อมป้อมไม่กี่ป้อม
สองสอง เดี๋ยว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 หล่นนะ ใครยังไม่กดอ่ะ
ใคร
พี่
ใครยิงมา
เดี๋ยวปิดให้
มีมีป้อมเดียวใช่ปะ
สองสองสอง
สองสอง
ปิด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 ผมกดไปป้อมหนึ่ง
สองสอง ปิดแล้ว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 
มีคนยิงมาจากฟากเขา
ปล่อยมันปล่อยมัน
มีคนยิงมา
เฮ้ยขึ้นไปเคลียร์บ้านนู้นดิ
มาได้หน่อย
ครบยังใครกดครบยังจะเปิดแล้ว สองป้อม
เฮ้ยผมโดนผมโดนผมโดน
แดงเข้าบ้านแดง
อะไร
ฝั่งนี้จะตีทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮียตัวเปล่าจริงปะไหนสัตว์
ไปเก็บดิ
ผมมันมีเยอะมา เนี่ยเดี๋ยวเอ่อโยนละสามสแต็ก
ได้
ไป
ใช่เหรอครับบ้านหลักผมอยู่ตรงนู่นโอเคกูรู้แล้วบ้านหลักอยู่ไหน อุ้ยไทยไทยไทยโคตรเยอะเลย
กี่ตัว
เยอะเยอะเยอะบนเขาบนเขาบนเขาห้าตัว